ออร่านางเอกจับ ส่องเจ็ดคนดังมีลูกสาวสวยระดับซุปตาร์ บางคนก็ถึงขนาดเข้าวงการในฐานะนางเอกกันแล้วด้วย แต่งานนี้จะมีลูกใครกันบ้างแล้วสวยขนาดไหนมารับชมกันเลยค่ะ อันดับ เจ็ด ไมค์ ภิรมย์พร นอกจากการเป็นศิลปินและเกษตรกรที่ตั้งใจในทุกบทบาทแล้ว ไมค์ ภิรมย์พร ศิลปินลูกทุ่งชื่อดังก็ยังเป็นคุณพ่อลูกสามของสาวเมเมวดี แกรมมี่กัญจนา และมิ้วพรพิมลอีกด้วย แถมลูกสาวทั้งสามคนก็โตแล้วสวยสะพรั่งกันอย่างมาก แล้วก็อนาคตไกลได้เรียนต่อต่างประเทศกันทั้งสามคน ในขณะที่ล่าสุดน้องเมย์ลูกสาวคนโตก็กำลังจะสละโสดแล้ว เป็นเรื่องที่น่ายินดีและน่าภูมิใจแทนพ่อไมค์ไม่น้อยเลยล่ะค่ะ อันดับ หก กระรอกเชิญยิ้ม ทำเอาฮือฮาหนักมากทีเดียว หลังจากตลกชื่อดังอย่างบอลเชิญยิ้ม ได้ออกมาอัปเดตรูปอวยพรวันเกิดให้น้องชานอน ลูกสาวของเพื่อนรักอย่างกระรอกเชิญยิ้ม ในโซเชียลมีเดียส่วนตัว จนกลายเป็นที่พูดถึงอย่างมาก แล้วแห่พากันแชร์ลูกสาวชานอนกันอย่างล้นหลาม รวมไปถึงอเล็กซานเดรีย ลูกสาวอีกหนึ่งคนด้วย บอกเลยว่าสวยสดใสเทียบขั้นนางเอกกันทั้งคู่ และก็ยังถูกทับทามเข้าวงการบันเทิงทั้งสองคนเลยทีเดียว อันดับ ห้า นุ่นดารัน นักแสดงสาวรุ่นใหญ่ที่มีลูกสาวสุดเลิฟอย่างสาวมุกพริม ที่ตอนนี้โตเป็นสาวสวยไม่แพ้คนไหน ยิ่งมองก็ยิ่งมีเสน่ห์ แถมตอนนี้ก็ยังเดินตามรอยคุณแม่เข้าวงการบันเทิง ในฐานะนางเอกน้องใหม่ไปเป็นที่เรียบร้อย และผลงานที่ผ่านมาของเธอก็มีเรื่องสุดรักแซบอีหลี และล่าสุดซิทคอมเรื่องรักเดียว แต่จะมีผลงานอะไรออกมาให้ได้ชมกันอีกในอนาคต ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ อันดับ สี่ ขวัญขวัญฤดี กับสามีสุดที่รักอย่างปูอนวัฒน์ที่มีลูกสาวคนสวยอย่างหยดน้ำนัดดาพรมาเป็นดวงใจในชีวิต และแน่นอนว่าแม่สวยขนาดนี้ ลูกก็เลยสวยได้แม่มาแบบไม่มีที่ติ รับ ดี เอ็น เอ หน้าหวานจากคุณแม่อดีตนางเอกมาเต็มๆ โดยมีดวงตากลมโตสะกดให้หลงได้ง่ายๆ แถมการเรียนก็เป็นเลิศเป็นดาวเด่นของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งในขณะล่าสุดก็ได้ยินว่าน้องหยดน้ำกำลังจะมีผลงานละครมาให้ได้ชมกันแล้ว งานนี้ใครที่ชื่นชอบเธอก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ อันดับ สาม พีททองเจือ พระเอกในตำนานที่ยังคงรับงานแสดงและอยู่ในวงการบันเทิงมาจนถึงตอนนี้ แถมตอนนี้ก็ยังกลายเป็นคุณพ่อที่มีลูกสาวสุดสวยถึงสองคน นั่นก็คือน้องเซย่าและน้องมีย่า รวมไปถึงมีลูกชายอีกหนึ่งคนนั่นก็คือน้องโรเตอร์ แต่ที่ถูกพูดถึงอย่างมากก็คงจะเป็นลูกสาวทั้งสองคน ที่โตเป็นสาวเต็มตัวและสวยสุดๆ บางคนถึงขนาดเข้าวงการเป็นนักร้องเสียงใส ใครเห็นก็เป็นต้องตกหลุมรักไม่ใช่น้อยเลยล่ะค่ะ อันดับ สอง เจเจตริน นักร้องในตำนานอีกหนึ่งคนที่หลายคนยังคงพูดถึงลูกสาวของเขาจากภรรยาคนเก่า อย่างเจดาจิดาริน ที่ไปเติบโตที่ต่างแดน และเคยมีผลงานในวงการบันเทิงอย่างมากมาย เพราะด้วยความสวยที่เตะตาผู้จัดหลายๆท่าน แถมตอนนี้ก็โตเป็นสาวสะพรั่งสวยมีเสน่ห์สุดๆ กลายเป็นพี่สาวคนโตที่เราหนุ่มๆอย่างเจ้านาย เจ้าขุนและเจ้าสมุทรต้องพากันห่วงไม่ใช่เล่นอย่างแน่นอน อันดับหนึ่ง อ่ำอมรินทร์นักแสดงชายมากความสามารถที่ใครก็ต้องพูดถึงลูกสาวของเขา อย่างน้องแอลลี่อชิรยาอย่างแน่นอน เพราะตอนนี้เธอได้กลายเป็นไอดอลสาวที่มีผลงานเพลงออกมาให้ได้ฟังกันอย่างมากมาย แถมยังสวยเทียบขั้นนางเอกแถวหน้าของเมืองไทย มีผลงานละครมากมายหลายต่อหลายเรื่อง เรียกได้ว่าไม่ได้มีแค่ความสวยเท่านั้น แต่ยังเก่งไม่แพ้คุณพ่อเลยล่ะค่ะ